ตอนเด็กๆอ่ะพี่เคยโตมาด้วยคำผู้ใหญ่ที่บางคนชอบพูดอย่าเก่งมากเดี๋ยวผู้ชายตามไม่ทันเดี๋ยวไม่มีแฟน
เราไม่ได้อยากเก่งตลอดไป เราไม่ได้อยากเก่งทุกเรื่อง ผู้หญิงเก่งในมุมของแอนมันไม่ใช่ว่าต้องเก่งทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันคือเก่งที่รับผิดชอบความสุขตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องเอาความสุขเราอะไปผูกกับใคร เพราะแอนรู้สึกว่าคนเราเกิดมามีหน้าที่รับผิดชอบความสุขตัวเอง อย่าตัดสินว่าคนโสดคือคนเศร้าค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะยังอยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมน้องแอนแล้วก็
สวัสดีค่ะ
มีน้องครีเอทีฟน้องบีมาเสริมทัพด้วยวันนี้นะคะก็ครั้งที่แล้วคุยกับน้องแอนคือออกรสออกชาติมากสามารถคุยกันได้ต่อคืออาจจะเป็นเพราะแบบเรามี mutual ความสนใจหรือว่าอยู่ในแวดวงที่แบบเฮ้ยมันไปความสนใจคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
ใกล้กัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวหาที่นั่งแล้วคุยต่อกันดีกว่า
ได้เลยค่ะไปค่ะ
นะคะเพราะว่าเรื่องมันเยอะนะ
เยอะมาก คุยได้อีกหลายวันค่ะ
ใช่ไหมครั้งที่แล้วเราคุยไปน้องแอนทำหลายอย่างมากมีแบบธุรกิจเนาะมีพิธีกรมี influ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนใช้เวลาเยอะสุดด้วยตอนนี้ขอเดาธุรกิจ
ถูกต้องค่ะ ก็จริงๆอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ priority แรกของแอนเลยใช่ค่ะ
แรก เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ดีนะคะ คือเหมือนกับว่าแอน
ค่ะ
ไม่อยากปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่มันแบบมันเรื่อยๆหรือว่าง่ายจนเกินไป มันจะทำให้เราแบบ
ค่ะ
อยู่เท่าเดิมหรือไม่ก็ถอยหลังอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่แบบสอนใจเราเหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่แพรวเองก็รู้สึกว่าบางทีเวลางานที่ทำอยู่อ่ะมันแบบพอมันไม่ได้ scale up ตัวเองเลยมันก็อาจจะกลายเป็นความเขาเรียกอะไรอะ burnout หรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วการที่เรา burnout มันก็ทำให้บางทีมันไม่ได้พัฒนาเนาะ
ใช
เออเข้าใจจะต้องหา
่
challenge อะไรจริงๆเราคุยกันครั้งที่แล้วอ่ะน้องแอนเนี่ยจริงๆแบบเหมือนทำงานตั้งแต่15
ใช่ค่ะ
นานมากเราแก้ปัญหา burn เรามีวิธีแก้ปัญหา burnout อะไรของเรายังไงบ้างอะนอกเหนือจากการแบบพยายาม
อืม
challenge ตัวเองหรือหาอะไรทำยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆแล้วอะ burnout มันมีแน่นอนค่ะเพราะว่าแอนทำสิ่งเนี้ยมันนานแบบนานมากๆแต่แอนน่ะเหมือนก็มา crack เจอว่าเวลาที่เรา burnout อะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอะจะไปทางไหนต่อเหมือนเป้าหมายเราไม่ชัดอะค่ะคือ
อ๋อ
แอนน่ะเป็น suffer อยู่ตรงเนี้ยมาสักพักหนึ่งมากในเรื่องของการทำธุรกิจนะแต่พอเหมือนว่าเราค่อยๆ list ออกมาเลยว่าเราอยากจะไปทางไหนแล้วก็ไปเรียนหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อืม
จนมาเจอว่าเออจริงๆแล้วถ้าเป้าหมายเราชัดมากพออะค่ะไม่ว่าจะทำอะไรอะ มันจะลดอาการ burnout ออกไปได้เพราะเหมือนเรารู้ว่าธงข้างหน้าเราคืออันนี้
โอเค
เราก็จะมานั่งหาต่อว่าแล้วเราจะทำยังไง1 2 3 4เพื่อให้เรา achieve เป้าตรงนี้มันจะเป็นตัวสร้างวินัยให้เราว่าเราจะต้องทำสิ่งเนี้ย
ค่ะ
ให้ได้ในทุกๆวันแต่ว่ามันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่แอนอะเอามาปรับใช้ได้ในปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยคือแอนแบ่งงานเป็น3อย่าง
อืม ค่ะ ยังไงอะ
แบนเป็นงานที่แอนรัก เป็นงานที่มีคุณค่า แล้วก็เป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับแอน
เดี๋ยวนะ งานที่น้องแอนรักกับงานที่มีคุณค่ามันก็คล้ายๆสิ่งเดียวกันไหมหรือว่า
งานที่ทำให้เรามีคุณค่า
อ๋องานที่ทำให้เรามีคุณค่า
รู้สึกมีคุณค่า
มีคุณค่าต่อแบบ ต่อผู้อื่นอะไรอย่างงี้ป้าหรือต่อตัวเองหรือยังไงอ่ะ
ใช่จริงๆมันได้หมดมันได้หมดเลยค่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีคุณค่ากับตัวเองบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีคุณค่ากับคนอื่นแต่ว่าแอนแชร์แล้วกันเผื่อใครที่รู้สึกว่าอยากจะลองใช้แบบเนี้ยคือ
อืมอืม
แอนน่ะไม่ได้คนจะรู้จักแอนในแฮชแท็กเจ้าของแบรนด์รองเท้าที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยใช่ไหมคะแต่แอนน่ะ
นิดหน่อยค่ะ
เวลาใครติดต่อมาจะให้แอนแบบไปรับงานร้องเพลงอะแอนไม่เคยรับเลย
อือฮึ
แอนไม่ได้ทำอาชีพนี้เป็นอาชีพจริงจังแล้วแอนก็ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยลงทุกแพลตฟอร์มตลอดแล้วก็ถือว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะแต่ว่าเราไม่ได้ทำตรงเนี้ยเพื่อหวังจะได้เงินจากการร้องเพลงอะค่ะแต่ทุกครั้งที่เราเห็นแบบ
ค่ะ อือฮึ อื ม
เห็นคนมาคอมเมนต์นะเขาจะบอกว่าขอบคุณมากเลยวันนี้แบบว่าได้ยินเสียงแอนร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าหลับฝันดีแล้ว
โอ้นี่ไง
วันนี้สดใสจังเลยแล้วแอนอะอ่านแค่นี้แอนรู้สึกว่า เออแบบแอนเคยถามตัวเองว่าเราร้องเพลงไปเพื่ออะไรอะเราไม่ได้จะเป็นนักร้องเนาะเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอเค
มันรู้สึกมีคุณค่ามากเลย
โอเคทำงานเยอะแบบนี้ถ้าสมมติว่ามีเรื่องความรักเข้ามาตอนนี้หรือว่าเราแบ่งความสำคัญยังไงงานกับความรักเอางี้เลือกอะไร
คือตอนเนี้ยแอนมองหาคู่คิดแล้วก็คู่ชีวิตไปพร้อมกันนั่นหมายความว่าเรามีเขาแล้วเราก็ยังได้สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพถ้ามันต้องเลือกแต่ณวันนี้ที่ถ้าแอนก็ยังไม่ได้มีใคร
อืม
option มันก็อาจจะเหลือแค่ว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานไงค่ะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมีคนคนนั้นจริงๆแล้วเขาบอกให้แอนน่ะต้องเลือกเขามากกว่างานแอนว่ามันก็ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่
ก็ผิด checklist ที่เราคุยกันในครั้งที่แล้ว
ใช่เพราะว่า เขาก็ควรได้ทำงานที่เขารัก
อืม
เราก็ควรได้ทำงานที่เรารัก
แล้วเราก็ควรแบบเหมือนช่วยกันโตไปด้วยกันโอเค
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ชัดเจน มาเราต้องมี topic ของเราเช่นเคย
ค่ะ
ต่อเนื่องเลย เป็น topic ที่เหมาะกับน้องแอนมากคนชมน้องแอนว่าน้องแอนเป็นผู้หญิงเก่งเยอะมาก
อื
ใช่ปะพี่แพรก็ชมเหมือนกันรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเก่งรอบด้านทำได้หลายอย่างวันนี้เลยเป็น
ม ขอบคุณค่ะ
topic ว่าผู้หญิงเก่ง <laughs> มักจะเป็นผู้หญิงโสด
<chuckles> อ๋อว่ามันจริงไหมถูกไหม
<laughs> ใช่
อืมอ่ะถ้าเอาความคิดพี่แพรก่อนพี่แพรคิดว่าเป็นยังไง
ในช่วงวัยนี้คิดว่าจริงเหมือนกันนะ
อืม
แต่มันก็คงไม่ได้จริงร้อยอาจจะจริง60อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าผู้หญิงเก่งโดยมากมักจะ independent ก็คือเป็นตัวของตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองหาเงินได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองเคยฟังติช่าพูดอะว่าแบบฉันเป็น whole pizza
อืม
ฉันก็แค่ต้องการแบบอีก whole นึงมาเติมเต็มอะฉันไม่ได้เป็น slice ที่ต้องการมาแบบ อีก slice เพื่อให้ชีวิตฉัน complete อะพี่เรารู้สึกว่าผู้หญิงเก่งเป็นประมาณนั้นอะถ้ามีคนเข้ามาก็คือเหมือนที่แอนบอกเมื่อกี้เลยอะว่าไปด้วยกันเหมือนเขาก็ต้องได้ทำในสิ่งที่ชอบเราก็ต้องได้ทำในสิ่งที่ชอบไม่ใช่ว่าจะต้องมาแบบเปลี่ยนตัวเองให้กันทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ qualification checklist อะมันเยอะขึ้นถ้าไม่ได้ถึงจุดที่ฉันโอเคทุกอย่างจริงๆไม่เห็นจำเป็นต้องคบเลย
ก็จริง
อ่ะแอนคิดว่าไง
ถ้าแชร์ในมุมแอนใช่ไหมคะ คือแอนก็ขอบคุณที่แบบหลายๆคนแบบว่าเอ้ยเรียกว่าเราเป็นผู้หญิงเก่งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วแบบก็
เก่งจริง
appreciate คำนี้แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่า เราไม่ได้อยาก เก่งตลอดไปเราไม่ได้อยากเก่งทุกเรื่องผู้หญิงเก่งในมุมของแอนมันไม่ใช่ว่าต้องเก่งทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือเก่งที่รับผิดชอบความสุขตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเอาความสุขเราอะไปผูกกับใครเพราะแอนรู้สึกว่าคนเราเกิดมามีหน้าที่รับผิดชอบความสุขตัวเองเอา insight เลยอะของผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้แอนขอนิยามเป็นคำว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ละกันจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งนะแต่ทุกคนอะจะคิดว่าผู้หญิงประเภทนี้ที่ดูแลตัวเองได้
ค่ะ
จะต้องเข้มแข็ง
อ่อนแอไม่เป็น
อ่อนแอไม่เป็นแล้วหลายๆครั้งอะมันก็เป็นดาบสองคมนะที่มันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าไม่กล้าเข้ามาหาผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้แบบนี้แต่แอนบอกเลยว่าเวลาที่อ่อนแอเขาก็อ่อนแอแบบปวกเปียกเหมือนกันเพราะ
อ่า แบบอ่อนแอ
ใช่นึกออกไหมคะเพราะว่า เขาไม่เคยได้มาแสดงออกในมุมนี้ให้ใครเห็นแล้วถ้าถามแอนก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปว่าเราจะต้อง แสดงสิ่งนี้ออกมาให้คนเขารับรู้ตลอดเวลาแล้วก็จริงๆแล้วเราแค่อยากได้สักคนหนึ่งที่ทิ้งตัวได้
อืม
ว่าจริงๆแล้วเขาก็คือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละที่ไม่ได้อยากเก่งไปกว่าใครแต่ว่า
อืม อืม อืม
แอนมองว่ามันจะมีสองแบบมันจะมีผู้หญิงประเภทที่เก่งแล้วกด อีกคนหนึ่ง
กดคนอื่นอ๋อโอเค
ใช่อันนั้นนะอาจจะไม่ค่อยโอเคแต่ว่ามันก็เลยจะเป็นภาพอาจจะเป็นภาพจำมั้งคะที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าถ้าเข้าไปในความสัมพันธ์นี้เราจะรู้สึกด้อยค่าหรือเปล่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราอยากจะเก่งหรือการที่เราอยากจะดูแลตัวเองได้อะ เราไม่ได้ทำเพื่ออยากให้คนมาชื่นชมนะว่ายูเก่งจังเลยยูทำนู่นทำนี่ทำนั้นได้จริงๆเราทำเพื่อให้เราแบบเราพัฒนาตัวเองอย่างแอนทำเพื่อครอบครัวแอนทำเพื่อแบบ
อืม
ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นแล้วมันก็แอนว่ามันก็ดีซะอีกคือแอนอะรู้สึกตลอดเลยว่าแอนอยากได้คนดีอะ แอนก็อยากได้ผู้ชายเก่งมาเป็นคู่ชีวิต
อือหือ
แต่เราอะคู่ควรที่จะได้รับความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่าเราเองก็ควรจะพัฒนาให้เป็นผู้หญิงที่พร้อมที่จะเจอคนดีๆอะแบบนั้นเหมือนกันในทุกๆวันอะไรเงี้ยแอนรู้สึกว่า
อืม อืมอืม
แอนอยากเจอความสัมพันธ์ที่แบบตื่นเช้ามาแล้วแบบขอบคุณจังเลยหนูขอบคุณพี่มากที่แบบที่เข้ามาในชีวิตหนูแล้วแอนก็รู้สึกว่า
ที่เจอกัน
มันก็คงจะดีถ้าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่โชคดีเหมือนกันที่ได้เจอเรามันก็แฟร์ทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืม เมื่อกี้ที่น้องแอนบอกว่าแบบผู้หญิงที่เก่งแล้วกดคนอื่นอะเออแพลวเคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันแบบมันจะมีคนที่ เผลอกดคนอื่นแล้วแบบ บางทีเขาไม่รู้ตัวด้วยนะเขาก็แค่เหมือนแบบเอาอย่างง่ายๆเลยสมมติว่าเป็นหัวหน้าคนในที่ทำงานเขาใช้วิธีแบบเออ เขาอาจจะไม่ได้กดแต่เขาก็ต้อง generate งานให้ลูกน้องอะไรเงี้ยแล้วเขากลับมาใช้วิธีนี้วิธีเดียวกันกับ คนในครอบครัวสำหรับน้องแอนคิดว่าผู้หญิงที่กดอ่ะ มันจะแบบมีทางแก้สำหรับเขาไหมคะ
สำหรับแอนแอนรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่แอนได้ learning มาเลยอะจากความสัมพันธ์อะคือถ้าเราทำความเข้าใจคนอื่นเรารู้ว่าคนนี้เป็นยังไงแล้วเราไม่เอาความคาดหวังของเราไปผูกไว้กับคนอื่น
อืม
มันจะไม่มีปัญหานี้ค่ะคืออันนี้เป็นสิ่งที่แอน learning เองว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าเราเข้าใจคนอื่นแล้วเราก็รู้ตัวเองว่าเราต้องการอะไรเราจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ คือเคยเป็นไหมคะเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ toxic อะแล้วหัวเราอะมันจะเบลอมากขับรถเราก็จะเบลอเราก็จะนึกถึงว่าแบบนี่เราอยู่ในความสัมพันธ์อะไรเราทุกข์จังเลยไม่มีอารมณ์ไม่มีสติในการทำงานอะแอนรู้สึกว่าเป็น moment ที่ทรมานที่สุดเราไม่ได้อยากให้ตัวเองอะไปอยู่ใน
อืม
moment แบบนั้นอีกแล้วเพราะฉะนั้นอะ ถ้ามีโอกาสเลือกเลือกให้ตรงกับเราที่สุด คือแอนมองความรักเหมือนจิ๊กซอว์เลยค่ะส่วนที่แอนเกินอะเป็นส่วนที่เขาขาดและส่วนที่เขาขาดก็เป็นส่วนที่แอนเกินขึ้นมาพอดีมันก็เลยแบบพอดีกัน
อืม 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 อืม
หลายๆความสัมพันธ์อะพลาดกันที่ skill ในการสื่อสารเลยค่ะแค่บางคำพูดอะเราเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งอะ ความรู้สึกคนมันก็เปลี่ยนแล้วต่อให้ผิดไม่ผิดอะเราขอโทษเข้าไปก่อนแล้วเราเลือกที่จะใช้คำพูดคิดถึงใจเขาใจเราอะค่ะว่าเขาเป็นเราเราอยากได้ยินคำพูดแบบไหนอะเราก็ควรจะพูดกับเขาอะแบบนั้นเหมือนกันแอนว่าเนี่ยเป็น
อืม
skill พื้นฐานในทุกความสัมพันธ์เลยนะถ้าเรารู้จักพูดให้ดีอะค่ะมันจะทำให้ทุกอย่างมัน
อืม
soft แล้วมันก็ไปต่อได้ง่ายมากๆทุกวันนี้แอนอาจจะยังมีเผลอบ้างในเรื่องของการแบบบางครั้งเราก็จะหลุดบ้างใช่ไหมคะแต่รู้สึกว่าถ้าเราคุมสติคุมอารมณ์ตัวเองในเรื่องการใช้คำพูดกับคนได้ดีอะแอนว่าทุกอย่างมันจะ flow มากๆเลยในทุกความสัมพันธ์มีเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยเห็นผลที่สุดแอน
อืม
ห่างกับแม่มากเลยค่ะ เรา เหมือนแต่ก่อนแม่ก็จะรู้สึกว่าห่วงเราเขาก็เป็นห่วงแหละลูกสาวอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วอายุห่างด้วย
อายุห่างด้วยแล้วก็เหมือนแม่ก็จะดุเราเราก็จะรู้สึกว่าทำไมแม่ถึงดุหนูจังเลยแบบเราก็โตแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวันนั้นนะแอนก็เลยตัดสินใจเข้าไปพูดกับแม่ว่าแม่แบบ
อืม
หนูอะไม่อยากหนูอยากเล่าให้แม่ฟังทุกเรื่องเลยหนูอยากบอกแม่หมดเลยทุกอย่าง
อืม อืม
หนูขออย่างเดียวได้ไหมแบบ
อืม
แม่ไม่ว่าหนูได้ไหม
อืม
เพราะว่าหนูอะก็เพิ่งจะมีแฟนและอายุเท่านี้
อืม
ครั้งแรกส่วนแม่เองก็เพิ่งจะมีลูกสาวที่เจอเหตุการณ์เนี้ยครั้งแรกเหมือนกันเรียนรู้ไปด้วยกันได้ไหมหลังจากนั้นน่ะคือแม่แบบคือเขาก็อายุเยอะแล้วหลังจากนั้นคือเขาเป็นวัยรุ่นเลยอ่ะคือใน
อืม อายุแค่นี้อืม อืม
IG เขาจะเป็นแบบว่า Reply story เรามาตลอดกดไลค์เราตลอดลูกสาวคนสวยวันนี้ไปไหนจ้าทำอะไรแอนรู้สึกว่า
เจ๋งอ่ะ
happy มากก็แค่ พูด
เปลี่ยนวิธีมองคิด
พูดกับเขา
อ๋อก็จริงบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเขามีลูกเล็กเขาก็รู้สึกห่วงห่วงห่วงแต่สมมติว่ามีคนพูดกับเขาว่าเฮ้ยนี่มันครั้งแรกของเราทั้งคู่นี่นา
ใช่ค่ะ
ในช่วงชีวิตนี้แบบนี้ทุกอย่างมันคือครั้งแรกของเราทั้งหมดมาลองทำให้สนุกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่แค่นี้แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ work เราก็แยกกันทำไมต้องมานั่งแบบตีกันอะไรอย่างเงี้ยมัน toxic แค่นั้นเองแอนว่ามันช่วยได้ค่ะ
เออดีจัง เรื่องของแบบพอเราทำงานเก่งอะแล้วโสด บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมถึงโสดอย่างส่วนตัวแพลอะถ้าสมมติว่าแพลเห็น เห็นแบบผู้หญิงเก่งอะอย่างแอนอย่างเงี้ยแล้วแบบโสดเงี้ยแพลอะจะเป็นโรคจิตที่จะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่อยากมีแฟนหรอเพราะว่าสำหรับแพลบางทีการมีแฟนมันคือความสนุกสนานความแบบใช้ชีวิตไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ ก็บังเอิญว่ามีเพื่อนที่โสดเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บอกคือเพื่อนที่โสดมาระยะเวลาหนึ่งอะ เขาจะเสพติดความโสดเพราะเขาจะแบบเหมือน freely ที่จะใช้ชีวิตแบบเนี้ยเขาแบบไม่ได้อยากรอใคร <laughs> ไม่ได้อยากแบบปรับอะไรซึ่ง อยู่อย่างนี้เขาก็อยู่ได้อะเขาแบบไม่เป็นอะไรซึ่งสำหรับแอนเนี่ยจริงๆ factor ที่โสดอะแอนว่ามี factor อื่นอีกไหม
คือถ้าถามแอนจริงๆแล้วก็เพื่อนแอนจะมีคนที่แบบเป็นแบบ business ทำอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะทุกคนอยากมีแฟนนะคะส่วนใหญ่คืออยากมีแฟนแต่ว่าเอา
ค่ะ อืม
insight ละกันคนที่ทำงานทำธุรกิจอะไรเงี้ยเขาอยากได้แฟนที่เป็นทั้งคู่คิดคู่ชีวิต
อืม
แบบไปด้วยกันคือมันไม่ได้แค่ว่าโอ้เราสนุกอย่างเดียวอะถ้าถามแอนอะ ไม่ได้เสพติดความโสดนะถ้าเจอคนที่ดีอะเราก็พร้อมที่จะมีคู่ แต่ว่าณวันนี้อะตลอดระยะเวลาเกือบ5ปีที่ผ่านมามันยังไม่ได้เจอใครที่คุ้มค่าพอให้แอนเสียสิ่งเนี้ย
อืม แล้วถ้าถามแบบเร็วๆตอนเนี้ยอยากมีแฟนไหมคะ
เออมีก็ดีค่ะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่เคยโหยหาด้วย
แล้วถ้าเรายิ่งใช้ชีวิตเก่งขึ้นทำงานเยอะขึ้นอายุมากขึ้นสมมติว่าไปถึงอีก5 ปี10 ปีในจุดที่แบบ checklist เราเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วเราก็จะต้องแบบเป็นโสดอะไรเงี้ยหมายไหม
ไม่ค่ะ
เออเชื่อแหละว่าแอนต้องตอบแบบนี้
เพราะว่าจริงๆแล้วอะเอาจริงๆในขณะที่แอนโสดมาเกือบ5ปีนะแอนก็จะบอกเพื่อนเสมอว่าเวลาเพื่อนโสดใหม่ๆแอนจะบอกว่า
<laughs> เราเชื่อมากว่าน้อยว่าแบบ อืม
ไม่เป็นไร ต่อให้ยังไงแอนก็ยังอยู่ตรงนี้แอนก็ยังโสดอยู่แล้วระยะเวลา5ปีแอนก็จะเห็นเพื่อนเนี่ยค่อยๆโสดโสดโสดอย่างเงี้ยขึ้นเรื่อยๆแอนรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้โสดคนเดียวค่ะเราไม่ได้เหงาแบบไม่ต้องห่วงคือเราใช้ชีวิตของตัวเองได้แต่แอนอาจจะเป็นความโชคดีแอนรู้สึกว่า
อ่า <laughs> อืมอืม
คนรอบตัวแอนน่ะดีด้วยทั้งครอบครัวเองทั้งแบบเพื่อนๆเองแอนรู้สึกว่ามันอิ่มไปหมดเลยอะ
อืม อืม
แอนแบบแอนมีความสุขได้ด้วยตัวเองจริงๆโดยที่ไม่ต้องไปขอความรักจากใครซึ่งแอนก็เชื่อว่าวันหนึ่งถ้ามันมีความสัมพันธ์จริงๆมันน่าจะดีแน่เลยเพราะว่า
อืม
แอนเคยแบบเอาความสุขเอาเวลาตัวเองต้องไปยึดติดแล้วไปผูกกับคนคนหนึ่งอะแอนว่ามันทุกข์แต่ว่าวันเนี้ย
อืม อืมอืม
เราก็ใช้ชีวิตของเราเขาก็ใช้ชีวิตของเขาว่างแล้วเรามาเจอกัน
อืม
แอนเคยมีเพื่อนมาปรึกษาเรื่องนี้เหมือนกันค่ะซึ่งถ้าจะให้พูดจริงๆถามว่า แอนไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาเจอมามันคือยังไงบ้างเนาะแล้วเราก็ไม่สามารถไปตัดสินเขาได้แต่ว่าทุกครั้งเวลาที่แอนเจอปัญหาแล้วเพื่อนเจอปัญหาแอนจะบอกว่าหาข้อดีในเรื่องแย่นี้ให้เจอค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกๆครั้งแอนจะผ่านไปได้ด้วยประโยคนี้เลยอะคือแอนรู้
มันจะต้องมีเรื่องดีอยู่ในตรงแถวๆนั้น
มันมีอย่างน้อยเราได้ learning อะไรบางอย่างแน่นอนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่งสมมติว่าถ้าแอนคิดแบบไวๆง่ายๆนะ มันก็ดีออกสมมติว่าตอนเรามีแฟนเราอาจจะต้องแบบว่าอยู่กับแฟนตลอดเวลา24ชั่วโมงเราอยากไปออกกำลังกายอะไม่ได้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เราแบบเรากลายเป็นคนที่ healthy ขึ้นเราได้ออกกำลังกายเราได้ทำนู่นทำนี่เรามีเวลาเป็นของตัวเองเราได้บางคนน่ะอยากจะไปเรียนพัฒนาตัวเองแทบตายแต่ว่าไม่มีเวลา เราก็ไม่ต้องแบ่งเวลากับใครไงคือจริงๆมันคืออยู่ที่
อืม
mindset เราเลยค่ะถ้าเราคิดยังไงแบบเราคิดให้ตัวเองมีความสุขเราก็มีความสุขแต่ถ้าเรามองคิดแต่ว่าโอ้มันทุกข์จังเลยมันเศร้าจังเลยมันเป็นปมของเรามันเป็นปัญหาของเราเราก็จะเป็นคนทุกข์ตลอดเวลาเราเชื่อแอนเถอะว่ามันไม่มีใครอยากอยู่กับคนทุกข์อะค่ะ
อืม อืม จริงคิดแบบเนี้ยคิดเลยว่ายิ่งถ้าสมมตินะสมมติว่าเราเป็นคนโสดแล้วเราอะ negative ว่าแบบทำไมฉันไม่มีแฟนสักทีแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อให้ชีวิตมัน positive คือ negative อยู่กับความแบบงุนง่านเราก็จะยิ่งไม่มีแฟนเว้ย
ใช่ เราก็จะไม่มีเสน่ห์ด้วยค่ะ
ใช่ปะ ใช่เราจะแบบ คนละแบบกับแบบนี้นะอันนี้คือมีความสุขแต่เนี่ยที่พูดถึงจะเป็นแบบโหยหา
อืม
แต่ก็ไม่ได้จะ positive ขึ้นมันก็เลยยิ่งจมกับความทุกข์แบบเราก็จะยิ่งแบบเหมือนมีเงาดำมาเออ
อาๆใช่ๆแล้วที่พี่แพรพูดว่าโหยหาอะอย่างเพื่อนแอนที่เพิ่งโสดอะไรเงี้ยแอนจะบอกว่าลองขอได้ไหมแบบลองดูลองอยู่กับตัวเองสัก1ปีลองตอบให้ได้ว่าจริงๆต้องการอะไรวันเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจความรักของผู้ใหญ่เลย
อืม
ถ้าความรักของเด็กเขาเข้าใจคุยกันใจเต้นมีความสุขอะไรเงี้ยคือมันก็จบแล้วใช่เปล่าแต่ว่าพอโตขึ้นแล้วมัน
เออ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 เข้าใจเข้าใจ factor เยอะเหลือเกิน
ไม่ใช่แค่เรารู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่แค่ emotional ค่ะมันต้องมีสติมันต้องมีแบบหลายอย่างมากที่มาเป็นแบบทำให้องค์ประกอบนี้มันสมบูรณ์อะ
คือพี่เราเชื่อว่าถ้าย้อนกลับไป5 ปี10 ปีก่อนอะถ้าแอนโสดแบบเนี้ยคนจะชอบมาถามว่าไม่เหงาหรอกินข้าวคนเดียวบ้ากินได้ยังไง
ใช่
ดูหนังคนเดียวบ้ามันเป็นเรื่องไม่ได้ยิ่งกินชาบูคนเดียวมันไม่ได้
อืม
แต่ถ้าว่ายุคนี้มันแบบมันอาจจะดีขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขาอะเป็นแบบเหมือนเป็นทำอาชีพเกี่ยวกับแบบดำน้ำอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องเดินทางเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โสดมานานอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เคยพูดกับแพทเหมือนกันว่าหลังๆเนี่ย
ใช่
เขาก็แอบคิดนะว่าเขาอาจจะเสพติดความโสดหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจเพียงแต่ว่าเขามีความต้องการที่ชัดเจนขึ้นไม่ได้มากขึ้นด้วยนะคือชัดเจนขึ้นว่าเอาอะไรไม่เอาอะไรเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มันไม่ได้ฟิตกับอาชีพเขาด้วยความที่อาชีพเขาเดินทางตลอดเขาแบบอะไรเงี้ยเขาก็โอเคได้ที่จะอยู่แบบนี้แล้วซึ่งเขาก็โดนคำถามอะไรแบบนี้เยอะเหมือนกันว่าแบบ ทำไมอ่ะทำไมแต่ของเขาจะไม่ได้แบบมาพูดแบบสงสารแต่ของเขาจะเป็นแนวว่าแบบทำไมอ่ะก็เลยอยากรู้ว่าเคยโดนอะไรแบบนี้ไหม
เคยค่ะเคยโดนแม้กระทั่งแบบไม่นานมานี้ก็ยังเคยมีคนถามแอนด้วยแล้วแอนเคยเจอรุ่นพี่ที่บอกว่าเนี่ยเก่งขนาดเนี้ยไม่มีแฟนหรอก
ค่ะ
พูดกับแอนแบบนี้นะแอนก็รู้สึกช้ำๆแต่แอนก็อ๋อขอบคุณนะคะอะไรเงี้ย
เพราะอย่างน้อยเขาก็ยังชมอ่ะแบบหาแง่ดีหาแง่ดี
หนูก็ เราก็ appreciate สิ่งนั้นแต่ว่าแอนแค่รู้สึกว่าอย่าตัดสินว่าคนโสดคือคนเศร้าค่ะไม่ต้องห่วงแอนแอนมีความสุขมากจริงๆแอน
อ่าเออ
happy มากแบบวันนี้แบบฟิตเนสเสร็จโอ๊ยทำงานแล้วมันเหนื่อยจังเลยก็ไปดูหนังคนเดียวไปกินข้าวคนเดียวแบบมันสบายอ่ะอย่าไปเครียดมากกับแบบกับการที่คนมานั่งกำหนดว่าอ๋อไม่มีแฟนไม่ได้แต่งงานมันคือผิดบางหลายๆคนแต่งงานอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
ช่วงอายุแอนเริ่มเห็นแล้วนะแต่งกันไปแป๊บนึงเราก็เลิกกันทุกข์กว่าอีกทุกคน
ทุกข์นะ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ
หรือถึงแม้ว่าถ้าสมมติว่าแต่งงานแล้วเลิกอยู่ในความสัมพันธ์แล้วแบบแต่ต้องพยายาม work out แล้วนะแล้วมันไม่ได้จริงๆ เลิกแยกกันก็ไม่เป็นไร
ถูกต้อง
ดีกว่าปล่อยตัวเองอยู่ใน toxic relationship แบบนั้น
ใช่
คือการแต่งงานไม่ใช่ทุกอย่าง
ถ้าแต่งงานไปแล้วแล้วมันไม่ success แล้วมันต้องเลิกกัน ก็คิดซะว่าดีดีแล้วที่ยังไม่มีลูก
อืม
ถ้ามีลูกมันอาจจะมีบ่วงเพิ่มขึ้นที่ทำให้แยกกันยากขึ้นเพราะฉะนั้นนะแอนเลยใช้ชีวิตบนพื้นฐานความสุขเลยค่ะแอนรู้สึกว่า
อืม อืม
มันกำลังลดลงทุกปีเวลาที่เราจะได้อยู่กับคนที่เรารักจริงๆมันก็กำลังน้อยลงไปอ่ะอย่าไปนั่งคิดแต่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับเราทำไมเราถึงเป็นคนโชคร้ายที่มาเจอเรื่องนี้หาเรื่องดีๆในเรื่องนั้นให้เจอมันก็แค่นั้นเอง
อืม เพราะเรามีเวลาจำกัดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ก็มี text post นะคะที่บอกว่าผู้หญิงเก่งมักเป็นผู้หญิงโสดจริงไหมคนเก่งเห็นด้วยไหมมาคุยกันแล้วคำตอบ 70-80% ที่คนมาตอบเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเอาจริงๆพี่แพรไม่เซอร์ไพรส์นะมันก็คล้ายคำตอบพี่แพรเหมือนกันเขาบอกว่า
อืม
จริงเยอะมากๆจริงค่ะจริงค่ะจริงครับจริงส่วนใหญ่คนที่โสดต้องทำอะไรด้วยตัวเองเยอะก็เลยเก่งตัดสินใจเก่งมีภาวะผู้นำเห็นด้วยเห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่า
อื ม
บางทีพอเราเก่งเราทำโน่นนี่เราเยอะละแล้วเราก็ขี้เกียจจะไป please ใครแล้วหรือเปล่าเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีในหลายๆความแปลว่าทุกความสัมพันธ์แหละมันคือแบบปิงปองอะ
ค่ะ
คือเรา please เขาเขา please เราคือถ้าสมมติว่าบางทีเราเหนื่อยแล้วเราขี้เกียจ please คนอื่นอะ มันก็จะมีความสัมพันธ์ยากเหมือนกันนะ
อืม
ยกเว้นว่า การ please คนอื่นอ่ะมันก็เป็นความสุขเราเหมือนกัน ถ้าเราหาคนคนนั้นเจออ่ะคนเก่งก็จะมีแฟนมากขึ้นในความคิดเรานะ
อื ม ก็จริงนะคะแอนแชร์ในมุมของแอนละกันแอนเป็นคนที่แบบวันวันหนึ่งทำอะไรเยอะมากแบบตารางชีวิตเยอะมากแต่รู้สึกว่า
เชื่อค่ะ <laughs>
<laughs> พออายุเราเยอะขึ้นน่ะ energy หลอด energy ของเราในแต่ละวันมันมีจำกัดมากบางทีเราพักผ่อนไม่เพียงพอนึกออกป่ะคะ <laughs> อันนี้คือเป็นมาก
มันเป็นเรื่องวัย
ซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไรเราต้องจัดลำดับความสำคัญนะการที่เขาจะต้องแบ่ง energy ไปให้ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์มันต้องเป็น energy ที่เสริมความสุขอะเขาต้อง boost ให้เราได้แต่พอมันเป็น
อื มอืม
energy ที่มันแบบเป็น negative อะมันแต่เดิมคือมันจะหมดอยู่แล้วอะทำงานมาพอไปเจอแบบนั้นมันยิ่งติดลบเข้ามาอีกอะเขาก็เลยเลือกที่จะไม่เอา
อืม
energy แบบนั้นเข้ามามากกว่ามันต้องช่วยกัน boost ทั้งคู่เรา boost เขาเขา boost เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราแอนก็มองว่า อย่างที่แอนบอกว่าเราเองเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเนาะให้คู่ควรกับความสัมพันธ์ดีๆ
ดี
แล้วก็แอนก็มีความเชื่อหนึ่งก็คือเคย discuss กับเพื่อนแหละเพื่อนบอกว่าเออแบบเพื่อนอะบอกแอนบอกว่ายิ่ง you อะแบบพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเท่าไหร่ you จะมีโอกาสได้เจอคนดีๆมากขึ้นเท่านั้น
ยิ่งเราเก่งเท่าไหร่ยิ่งเราพัฒนาเก่งเท่าไหร่เรายิ่งเพิ่ม chance ของเราที่จะเจอคนที่เก่งมากขึ้นเนี่ยแหละมันดีมากเลยเพราะว่า ตอนเด็กๆอ่ะพี่เคยโตมาด้วยคำผู้ใหญ่ที่บางคนชอบพูดว่าอย่าเก่งมาก
อืม เคยเจอเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวผู้ชายตามไม่ทันเดี๋ยวไม่มีแฟนซึ่งแบบฮัลโหล <laughs> ขอบคุณมากที่โลกยุคนี้มันเป็นแนวคิดแบบนี้มันไม่เกี่ยวค่ะว่าเก่งมากใครตามไม่เก่งตามไม่ทันก็ไม่ต้องมาไม่เป็นไรแปลว่าเราดวงไม่ใช่ดวงเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ ใช่ ศีลไม่เสมอกันค่ะ
ศีลไม่เสมอกันไปเถอะ
ใช่ใช่แต่มันจะมีอีกคำพูดหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าแรงเหมือนกันนะเขาบอกว่าแกล้งโง่บ้างก็ได้
ค่ะ อ่ะอันนี้ได้ยินมาแต่เด็กเลยอ่ะ
ไม่ต้องฉลาดทุกเรื่องก็ได้
อันนี้มันผนวกกับวัฒนธรรมไทยด้วย เพราะว่าแบบมันเป็นเรื่อง
อืม
seniority เรื่องแบบสมัยก่อนปิตาธิปไตยเนาะผู้หญิงก็จะโดนอย่าเก่งมากอย่าเกินผู้ใหญ่อย่าเกินผู้ชายไม่งั้นเดี๋ยวจะ
อืม อืม
หรืออย่างที่แอนเคยเจอตอนเด็กๆว่าแบบเก่งมากโดนจ้องมองโดนบูลลี่โดนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณเหมือนกันนะที่โลกมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่แต่แอนแบบว่าอยากให้มองอย่างนี้ดีกว่าทุกคนแบบว่าหลายๆคนน่ะ
เออ
แอนมองว่าเขาไม่กล้าออกจาก comfort zone ของตัวเองจริงๆแล้วลองเปลี่ยนมุมมองกันไหมคะลองเปลี่ยนว่าแบบว่าอย่ากลัวที่จะไปอยู่ใกล้ๆคนเก่งอะแต่ทำยังไงให้เราได้เก่งแบบนั้นแล้วให้เราได้ไปอยู่ในจุดๆนั้นได้เหมือนเขาแล้วเราเป็นคนที่ดีขึ้นเราจะได้ภูมิใจในตัวเองทุกๆวันอะ
อืม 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 อืมแล้วสบายใจขึ้นแล้วแบบชีวิตก็จะมีเป้า
ใช่
อืม
แล้วมันแอนว่ามันก็ดีออกเราไม่เห็นต้องทำเป็นไม่ฉลาดแกล้งโง่แอนว่าเขาก็คงไม่ happy นะสมมติว่าถ้าแอนเป็นผู้ชายแอนก็คงไม่ happy ที่แบบว่าทำไมต้องมา
เขาดูออก
<laughs> นึกออกไหมนึกออกไหมอืม
<laughs> คนเรามันดูกันออกแหละ
ใช่ค่ะ
มาถึงช่วงสรุปแล้วตกลงแอนคิดว่า ผู้หญิงเก่งมักโสดจริงไม่จริง
สำหรับแอนคิดว่าอยู่ที่มุมมองค่ะอยู่ที่ว่าถามใครคนนั้นคิดยังไงถ้าแอนนะแอนเชื่อว่า
อืม
แอนจะได้เจอคนที่แอนยังมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีอยู่แอนไม่น่าจะโสดไปตลอดกาลอยู่แล้วก็รอแค่ว่า
อืม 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 อืม
timing มันจะเจอคนนั้นหรือเปล่าแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันจริงไม่จริงก็แล้วแต่คนละกันอืม
ค่ะ โอเค ของแพรแพรคิดว่า 60% เอา70ดีกว่า 70%จริง
อืม
เพราะว่าแพรอะ define ผู้หญิงเก่งแบบเก่งมากๆคือเก่งรอบด้านไม่ใช่แค่เก่งทำงานแบบเก่งรอบด้านนะเนาะแบบเรื่อง mental เรื่องอะไรด้วย นั่นแหละมันก็อาจจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองซึ่ง ไม่ผิดค่ะบอกเลยว่าไม่ผิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ วันนี้สนุกสนานมากเดี๋ยวไว้มาคุยกันอีก
ได้เลยค่ะ
<laughs> ติดตามกันได้นะคะมาดูว่า EP หน้าเนี่ยจะเป็นหัวข้ออะไรฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้แพรกับแอนไปแล้วบ๊ายบาย